ไปที่ภูทับเบิกครับที่เพชรบูรณ์ครับแน่นอนครับเมื่อวานนี้เรานำเสนอเรื่องของแก๊งทริปไม่อาบน้ำนะครับไปที่นั่นแล้วก็บางคนอันนี้ต้องบอกว่าบางคนไม่ใช่ทุกคนบางคนอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นใช่ไหมครับแต่มันมีคลิปคลิปหนึ่งแก๊งนี้บางคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปไปให้พระท่านเจิมให้นะครับบอกว่าเดี๋ยวขึ้นเขาเนี่ยเดี๋ยวสู้เขาไม่ได้จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ต้องมาตักเตือนนะครับบอกว่าขับขี่นั้นต้องเน้นเรื่องความปลอดภัยดูคลิปนี้ครับ
ไปจะเจิม ไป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 เจิมรถหลวงพี่ เจิมรถด้วยอ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเขาแล้วสู้เขาไม่ได้ แต่น้องๆน้องๆต้องขับขี่ปลอดภัยนะตามกฎจราจรนะครับ นะครับผมฝากทุกคนด้วยนะ
นี่นะครับ เรียกหลวงพี่มาหลวงพี่เจอไม่ด้วยเดี๋ยวขึ้นเขาแล้วสู้เขาไม่ได้ ตำรวจก็ต้องมาดึงสตินะครับน้องๆนะขับขี่ต้องเน้นเรื่องความปลอดภัยนะตำรวจก็มาเตือนโดยตลอดนะครับเห็นไหมฮะนี่ประพรมน้ำมนต์ให้มาเจิมให้ นะครับโอ้โหทัวร์ลงนะครับทัวร์ลงจริงๆ บอกว่ามอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่แต่งซิ่งนะครับไม่มีกระจกมองข้างไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจนกระทั่งนะเขาบอกว่าเอ๊ะ มาทำแบบนี้เนี่ยสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นหรือเปล่าและทำไมเจ้าหน้าที่ถึงไม่จับกุมลักษณะแบบนี้มันผิดกฎจราจร นะครับแล้วที่หนักสุดคือมีภาพตำรวจคนหนึ่งนั่งคล่อมมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเห็นภาพนะฮะ
ครับ
ขอซะหน่อยแล้วกันบิ๊กไบค์ใช่ไหมบางคันขอคล่อมหน่อย
อันนี้ โอ้โห
น้ำตาเป็นไง
ล้ออย่างบางเลย
เออแล้วที่สำคัญคือโชว์นิ้วโป้งด้วยบอกว่าเยี่ยม very good มีไหมมีภาพตอนโชว์นิ้วโป้งไหม
มีมีมีภาพนิ่งอยู่
มีไหม อ่ะให้ดูก่อนนะฮะคาวาคาวา เป็นไงบิ๊ก
<laughs> วัยรุ่นคาวาเหรอพี่จูน
วัยรุ่นคาวาขอเทสหน่อยละกัน ในฐานะพี่ก็เคยอยากจะได้อยู่เหมือนกันไอ้คันเนี้ย อ่ะเสียดายไม่มีภาพตอนยกนิ้วโป้งอาตอนปรับผมน้ำมนต์ นี่ ท่านผู้ชมครับ นักท่องเที่ยวก็ถ่ายไว้นะครับบอกว่าเนี่ยนะโอ้ยตกดึกนะไอ้แก๊งเนี่ยแก๊งน้ำไม่อาบเปิดเพลงกันดันสนั่นหวั่นไหวหนวกหู อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะลองฟังกันเองว่ามันดังหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับชาวบ้านบอกว่าฉันนอนไม่ได้ วันหยุดเสาร์ที่จะพักจะผ่อนซะหน่อยนะโอ้ยเสียงดังเหลือเกิน พักผ่อนถึงคราวเอาประสานนะครับโอ้โหชาวเน็ตท่านผู้ชมมากันเต็มไปหมดเลยครับนะเขาด่ากันนะครับบอกว่านี่คือการกระตุ้นการท่องเที่ยวใช่ไหมเนี่ย ไม่เกรงใจสังคมทำใจแล้วก็ยอมรับมันนะครับดูไม่เกรงใจใครเลยนะครับใครไปไปเที่ยวแล้วเจอแบบนี้โคตรเซ็งอ่ะนะครับไปที่ไหนเดือดร้อนที่นั่นเอาจริงๆสถานที่แบบนี้ใครที่ไปเนี่ยควรจะรู้นะอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำเห็นบอกว่ายังมีอีกหนึ่งคลิปคลิปที่ผู้ชายใส่เสื้อแขนยาวสีดำยืนอยู่ที่เกาะกลางเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นนะครับ แล้วก็ออกมาพูด
ที่นี่เพชรบูรณ์
นี่
กลับก่อนทริปน้ำไม่
ไปดูคลิปดีกว่าครับว่าเขาพูดอะไรบ้างครับ
ที่บอกว่าทริป สวัสดีที่นี่เพชรบูรณ์ กลับก่อนทริปน้ำไม่อาบ และไอ้พวกที่บอกว่าทริปน้ำไม่อาบสร้างความก่อกวนนะ มึงดู ไม่มีใครเบิ้ล ไอ้พวกที่คอมเมนต์บอกว่าน้ำไม่อาบเป็นพวกก่อกวน จังหวัดเพชรบูรณ์มึงดู สุภาพทุกคัน
โอ้ย
มึงไม่เชื่อดูจอดเป็นระเบียบชิดซ้าย นะ เขามาทำบุญ มากระตุ้นเศรษฐกิจที่จังหวัดเพชรบูรณ์เขาไม่ได้มาสร้างความเดือดร้อน
เออ
นี่ฮะ
ฟังไปก็เสียงแว้นไปเสียงแว้นไปเขาพูดอะไรนะน้องตา
ใช่ บอกสวัสดีที่นี่จังหวัดเพชรบูรณ์กลับก่อนทริปน้ำไม่อาบและใครที่บอกว่าทริปน้ำไม่อาบมาสร้างความก่อกวนดูหน่อยไม่มีใครเบิ้ลรถเลย สุภาพทุกคัน
ครับ
จอดเป็นระเบียบชิดซ้ายแล้วก็ทำมือชี้นิ้วย้ำว่าเนี่ยมาทำบุญมาทำบุญเนี่ยเนี่ยเนี่ยมากระตุ้นเศรษฐกิจที่เพชรบูรณ์เขาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนซะหน่อย
เออไม่มีใครเบิ้ลเลยนะ
อ่า
เรื่องนี้เองครับพลตำรวจตรีสารนัยคงเมืองนะครับท่านผู้การที่เพชรบูรณ์นะครับท่านบอกกับเรานะครับพฤติกรรมของแก๊งนี้ก็คือทริปน้ำไม่อาบเนี่ยเอาล่ะก็ต้องยอมรับว่าบางคนไม่ไปปฏิบัติตามกฎกติกาไม่เคารพกฎหมายมีการโชว์ยกล้อขับขี่หวาดเสียวนะครับแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์บางคันก็แต่งซิ่ง ท่อนะเสียงดัง มันผิดกฎหมายหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางท่านผู้การจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับท่านก็บอกว่าให้ทางตำรวจในพื้นที่นะฮะรวบรวมพยานหลักฐานแล้วนะครับใครผิดก็ว่าไปตามกฎหมายครับ